ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปตามแนวทางของพ่อนายนะคะพ่อนายเป็นคนฝันหน่อยๆฝันบ่หลายนะคะงวดนี้เพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นนะคะ ฝันเห็นพ่อเพิ่นย่ามใดนะคะ เลขมันมักจะออกอายุนะคะ ออกอายุออกตัวนี้เป็นเลขสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ พ่อนายหวัดดีค่ะหวัดดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่เด้อพ่อเด้อ
บ่ได้มา
บ่เห็นหน้าเห็นตากันโดนแล้ว
โชคดี
หวังว่าโทรศัพท์ของสิบ่เข้าเนาะนี่เนาะ
โชคดีเสียปีใหม่แล้วเฮาบัดนี้
เข้ายังลูก
ของสิบ่มีผู้โทรศัพท์เข้ามาซั่นดอก
อ๋อ
กำลังสิถามพ่อนายเพิ่นว่าให้โชคดีปีใหม่ปีนี้ตกปีดีบ่แม่นบ่พ่อป
เวลาสัมผัส
ตีกปีดีอยู่ดอกปีนี้
นี้ เป็นปีโชคอยู่ดีเนาะ
ปีโชคอยู่
เทิงปีก็เป็นปีงูใหญ่เด้ปีพญานาคปีแห่งโชคลาภพร้อม
ปีนี้ตี
แต่ผู้ใดบ่ถือเรียกงวดสิมานี่ก็จักสิว่าจังไดล่ะ
งวดแรกของปี
งวดแรกของปีเนาะ
ถ้าสามารถถูกได้งวดนี้งวดแรกของปีจะถูกทั้งปี
แม่นอีดี
ประเดิม
มันแห้งๆเลยเนาะ
เฮงๆเลย
แห้งๆเคยถือกอยู่มันสิบ่ถือกอยู่บ่
สังเกตเบิ่งบ่ ทุกเทื่อผมสิมาที่หลังหมู่
ตกรอบพอดีเด้บัดนี้
นี่มื้อนี้ผมมาก่อนหมู่เลยมานอนถ่าสว่างเพื่อ
แต่เก่านนทิยาเราสิมานอนถ่า
มาเด้อขวัญเอ้ยนะ
แต่เก่านนทิยากับอันนอกอันสิมานอนถ่ามันบ่
วันนี้
โอ้ยให้มานอนถามเลยเดี๋ยวว่า
นอนถ่าแล้ว
นอนจะรับพุ่นแล้ว
วันนี้พอเฮงแซงก่อนหมู่เลยเด้
แสงก่อนเลย
ได้โทรนำพุ่นแล้วสุเทียแม่
โทษบ่ได้คือพูดแล้วอยู่ข้างห้วย
กำลังขวมมาว่าซั่น
ปีนี้เป็นหยังพูดแล้วได้มานำได้มาก่อนหมู่ได้มาหาปลุกเอาหมู่
ของเพิ่นขึ้นไป
มันเป็นมันตัว
ขยันเป็นช่วง
คนที่โชคดีเนาะคนที่โชคดี บัดที่นี่ก็สิ ได้มานอนถ่าจังซี่ก็สิฟ้าวก่อนหมู่ได้ยินข่าวว่าพ่อนายฝันดี
เลยสิมาลอยเอาคลิปก้อนหมู่
เพิ่น ว่าจังซั่นล่ะที่แรกก็ได้เพิ่นเลยว่าถ่ากันก่อนถ่ากันก่อนว่าซั่น
โอ้ย ลอยเอาบ่ให้ไปนำแล้วเนาะน่ะรวยเฮา
พ่อฝันว่าจังไดก็
โอ้ยฝันเห็นพ่อกับแม่มา เพิ่นบ่ค่อยได้เป็นนายฮ้อยเพิ่นก็เป็นนายฮ้อยว่าซั่น ว่าไปขายผ้าอยู่ นี่อยู่วัดบ้านหนองไม้ตายนี่แหม ฝันเห็นเพิ่น เอ้าได้ถามมัน อันพ่อมึงเจ้ามาหยังก็ว่ามันสิไปขายผ้าบ้านนี้ว่าซั่น บัดนี้ก็เลยเพิ่นกางเต็นท์กางหยังลงขายหาผู้สิมาซื้อก็บ่มีจักคน
เพิ่นยังมีชีวิตบ่
บ่
โอ้เพิ่นเสียหมดแล้วบ่คะ
โอ้
พ่อก็เสียแล้วแม่ก็เสียแล้ว
พ่อก็เสีย
เพิ่นมานำกัน
แม่ก็เสีย มานำกันไปขายผ้าพะนะ
เอ้า
เอาแต่เขาคือบ่ได้ไปขายผ้า
พ่อเคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่
เคยอยู่
เคยฝันเห็นเพิ่นแล้วมันออกตัวใดเลข
เลขนี่คันฝันเห็นพ่อนี่เลขมันสิออก82
อ้าว
ฝันเห็นบ่อายุเพิ่นบ่ครับหรือ
82ปี
โอ้อายุ
ผู้พ่อ
โอ้ยคนชิงลูก
นี่ล่ะก็เลยฝันบ่ยาวเด้
ฝันสั้นๆ
ฝันเห็นแต่พ่อซ้ำนี่ล่ะว่าไปขายผ้า
ฝันตามื้อใดครับเนี่ย
ได้30,000นี่ล่ะ
ได้3 มื้อนี้เนาะ พ่อนายเพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นนะครับ
ว่าเลขมันต้องมัน82เด้อว่าซั่น
แล้วแม่เด้เพิ่นมานำกันบ่แม่นบ่
เป็นอายุเพิ่น
มาแต่
แม่อายุเท่าใด
บ่ใครอันนั้นผู้แม่ฝันเห็นดูอยู่ เลขบ่ค่อยถือ
แต่ว่ามานำกันบ่ครับ
เออมานำกัน
อายุเพิ่นเท่าใดแม่
ไม่สิบ่ 89เด้อวะ
มันเท่าใดแล้ว
จำอายุแม่ได้บ่
พ่อกับแม่ติ งวดนั้นงวดผมฝันว่าอ้ายกับทะเลาะกันกับออก89ไปงวดนั้นนะฝันเห็นพ่อกับแม่นำกันนะ
จื้อบ่ได้
อืม
พ่อจำอายุแม่บ่ได้จำได้แต่อายุพ่อ
จื้อบ่ได้ เออจื้อได้แต่พอ
ที่ได้แต่อายุพอ
กันฝันเห็นยามใดเลขมันสิออก82นะกันฝันเกี่ยวกับพอ
อืมแปลกอยู่เนาะ
งวดนี้ก็เรียกว่าเลขสิบ่ออก82บ่ว่าซั่นก็คือหมู่เว้าอยู่ก็ มันก็
เอาลุงเฮงจะเป็นหยังเจ้าคือยับเขายับเขาไปหาผู้ฝันบัดนี้กล้องจะอยู่พี่เด้อ
เอ้า
เมื่อคืนนี่
ลุง
เออเอาไว้หันละ
มาฝันต่อเมื่อคืนนี่
เจ้าใครได้นิ่งครับ
ฝันว่าได้ไปดำนา
อืม
เมื่อคืนนี่บอกว่า
เออเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ดำนาซอยกันบักหลายได้ลงแขกห้องผู้นี้แล้วก็ไปห้องผู้นี้เอ้ามันคือฝันจังซี่บ่แม่นเลขซุมอันซื้อไว้คือมัน
พ่อพ่ออยู่เดี๋ยวนี้พ่อซื้อไว้แล้วบ่
เลขตัวใด ซื้อเลข92ไว้แตะก่อนเด้
อืม ซื้อ92ไว้แล้ว
เออซื้อลอตเตอรี่ไว้92
ซื้อ92ไว้
เออ
แล้วจังมาฝันว่าพ่อกับแม่มา
เออ
อื
บัดนี้มาฝันเห็น
อืม
ม
พ่อกับแม่บัดนี้
92นี่ซื้อไว้แล้วเนาะ
เออ92นี่ซื้อไว้แล้วซื้อลอตเตอรี่เด้
92 นี่ซื้อไว้แล้ว
อืม
เจ้าค่อยมาฝันเห็นพ่อกับแม่
เออบัดนี้มาฝันเห็นพ่อกับแม่เอ้าเลขมันสิหยับลงมา82บ่บัดนี้ซั่นเด้
เพิ่นอาจจะซื้อให้ว่าอาจจะว่าบ่แม่น 92สิ
นี่ล่ะฝันซ้ำนี่ล่ะ
คือ
แม่น
บ่ได้ฝัน
มันสิหยับ
82
หลายเด้
ลงมาติ
อืม
ที่ว่าฝันว่าไปดำน้านี่ไปดำอยู่บ้านใดครับ
นี่แหละอยู่หน้าเจ้าของนี่เหรอ
อยู่นาเจ้าของนั่นบ่
อืม
เอ๊ะแต่เก่าฝันว่าดำนาหรือว่าเกี่ยวเขาหรือว่าเฮ็ดกับเขากับน้ำนี่แสดงว่าเลขเขาเด้
เกี่ยวกับเขากับน้ำเนาะพ่อเนาะ แม่นตัวครับ
แสดงว่าเลขเขา
นี่ล่ะเลขสองตัวนี่ล่ะคันมันซื้อก็ได้
อืมวันนี้คันแม่นลงทุนก็สิมีสองโต
อ๋อ
นี่มีสองตัว
82 กับ 92
แต่ว่า 92นี่เอาไว้แล้ว
เออ ซื้อไว้แล้วตัวนี้
อืม
ตัว 82นี่บ่ทันซื้อ
ซื้อ
อืม
อืม
เพิ่นซื้อ92ไว้เพิ่นฝันว่าพ่อกับแม่เพิ่นมาขายผ้า
อืม อืม
จำได้แต่อายุพ่อ82ฝันเห็นพ่อยามใดเลขออก 82
เออ มันสิออกอยู่เที่ยเลย82
อื
นายเพิ่นบ่ค่อยซื้อเลขบ่
ม
เพิ่นมีแต่ขายนั่นแหละ
เพิ่นมีแต่ขาย
แต่เพิ่นเป็นคน
อืม
เพิ่นขายเลขโดยเฉพาะเลย
เก็บเงินดีก็ดอก
พ่อนายเพิ่นว่าฝันเห็นพ่อยามใดมันจะออก82แต่ว่าโตที่เพิ่นซื้อไว้ซื้อ92ซื้อแล้วฝันเห็นพ่อกับแม่มาพ่ออายุ82ฝันเห็นพ่อยามใดเลขออก82อายุแม่จำบ่ได้เลยแม่นบ่พ่อ
โอ้สมัยตะกี้เนาะ
จื้อบ่ได้
เพิ่น 97บ่
โอ้ยจะมาสิหลายแท้
ความเป็นจริงนี่ในฝันพ่อ
เอาหน่วยแม่ว่าแม่
บ่ให้บ่ปานนั้นดอก
ห่านพ่อนายความเป็นจริงพ่อนายบ่รู้ติว่าพ่อกับแม่ตายแล้วในฝัน
เนาะ รู้จักอยู่
เอาคือบ่ถามเลขเพิ่น
คือบ่ตายนี่เนาะพ้อกันคือคนบ่ตายนี่
ว่าเพิ่นนั่น
อื
เพอเพิ่นมักเลขเพิ่นขายเลขนี่ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันตาย
โอเค
เพิ่นไปขายเลขบ้านนั้นบ้านนี้ดี
โอ้แต่กี้เพิ่นมักเพิ่นไปขายเลข
โอ้ยเพิ่น
ไปขายเลข
ขายเลขจนมี
ขายเลขเล่นมวย
เพิ่นมัก
คุณพ่อ
ซั่นเนาะ
เป็นอาชีพเพิ่
มวย
มักเสี่ยงเนาะเพิ่นมัก
นอาชีพเพิ่น
พ่อมักเสียงอยู่แต่ใด
เสี่ยง เพิ่นมักเสี่ยงแต่ใด
เพิ่นสิขายเลขนี่
ไปขายให้พระกับพระโกง ต้องขายเงิน
<laughs>
เราบอกจะซื้อลูกไผ่ฟัง
ไว้ขายเลขให้พาพากะโกง
เพิ่นได้เดือนหนึงหลายบาทอยู่เด้อเพิ่นหาเงินอยู่
โทรศัพท์
ว่าสมัยตะกี้มันเป็นค่าเนาะเงินเนาะ
โทรไปก็
ตอนเพิ่นเสียอายุ92 82 ตอนอายุหลายอยู่เด้อเนาะ82
เออได้82 ปี รถส้นอยู่วันนี้เมฆแล้วเพิ่นก็ไปเรียนมวยนั่นแหล้ว
รถชน อืม
แนวผู้เฒ่าเนาะขี่รถว่าแต่เล็ดตลาด
คือไปไกลแท้ว่าติ
ไปเล่นมวยพู้นแหล้วฮอด
บางทีเพิ่นบ่บอกเลขเพิ่นอาจจะซื้อว่าให้ซื้ออายุเพิ่นก็ได้เนาะ
ฝันเห็นเพิ่นก็มีแต่ซื้ออายุ
ส่วนมากเพิ่นก็บ่บอกดอกมันมีแต่ฝัน เสื้ออายุจังซี่ล่ะซุเที่ย
อ๋อฝันเห็นเพิ่นยามใดเลขออก82เลยบ่บนกะล่างประมาณนี้แม่นบ่พ่อ
ซื้อกับออกทุกเที่ย
อืม
ฝันหน่อยอีหลีเนาะเพิ่นพ่อ
เพราะว่า
ดินมาอีหลี
ถ้าพูดมาพอนายก็บ่ใครฝันเนาะ
บ่ฝันจักเที่ย
แต่ว่าคันฝันเห็นเพิ่นยามใดสิออก82ทันที
เพิ่นเป็นคนฝันหน่อย
เออ
นี่แหละความมั่นใจ
ๆชัดเจนนะพี่น้อง
ฝนฟ้าหนาวตัวนี้เนาะ
ชัดเจนเนาะ
ในคลิปนี้แสดงว่า82กับ92นี่เน้น82แม่นบ่พ่อ เน้น82เด้อพี่น้องเน้นอายุพ่อเพิ่นนะคะฝันเห็นพ่อยามใดจะออก82ออกอายุเพิ่นแต่ว่าเลขซื้อไว้92ซื้อซื่อๆบ่ได้มักบ่พ่อ
มักนำอยู่เบิ่งอยู่คลิปนนทิยาเนี่ย
ก็เลยซื้อไว้
มันตรงกันหลายคนอยู่
เออ
หลายคนนะครับเนาะ
ของพอลี่เหรอ
อืม
ตรงกันหลายคนอยู่
พ่อซื้อไว้แล้วบัดมาฝันเห็นพ่อพ่ออาจจะมาบอกเปลี่ยนตัวเลขก็ได้
อืม
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนเลยเบิ่งอยู่ในคลิปเนี่ย จับผู้นั้นใส่ผู้นี้ใส่
โอเคมันขาว ได้แล้วได้แล้ว ไม่ฝนตกอีหลีบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นั่นเห็นนะ
ตกมาห้ามดอกม่วงนะ
ฝนตกฟ้าแรง
ฝันยามใดก็ฝันทีละซ้ำนี่
ฟันหน่อยๆฟันบ่หลายฟันบ่ได้พ่อหานาทีเนาะ
ฝันน้อย
ฟันบ่ยาว
ตื่นขึ้นว่าเจ้าของฝันเลย
ขึ้นหน่อย
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนายนะคะ